บ่ลูกแพงแพงจื้อแม่บ่ลูกบ่โอ้ย จื้อบ่ลูกบ่แพงแพงแพงโอ้ย เจดำมาลงมาพี่น้องกินจนท้องปุ่ง มาเพิ่น สบายดีทุกคน โอ้ยมาเที่ยงเจดำมาคือลมคือหนาวทบานี่โซ อยู่บ่โซ คือมีสมอยโซคือบ่ให้ลงไปโซ มาตามตัวด่วน ลงไปอยู่เทียงเดียวนี่ ลงไปเผาสวนเดียวนี่โซอยู่หยัง สิแตกเบิ้นกู <laughs> มื้อน่ะใส่ลงไปสู่กินพี่น้องมาหลักกินสองกันเฒ่าล้านมึงดูน่ะ เออมื้อน่ะเออกูลืมเอาบักหุ่งลงให้กินบ่แล้วมาหลักกินสองคนพี่น้องมึงดูน่ะ น้าสายอ้ายตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไร โอ้ยตีขาคอยก็ได้เขาไปจัดการเขาเตี้ย เจดำเลี้ยงมาสี่ตัวพี่น้อง มันขี้ง่อยลิ้นดำบักเลยเนาะ มันอีใบอีบักตัวนี้นะมึนมึนนี่ มันบ่ออกมาซ้ำ สั่งเด้ สั่งมาหรือสั่งคนสุ สั่งมาเลยทุยาปลาลุงก่อน อะทุยาปลาลุงดูทุยาทุ
ออกมาเลย
ออกมาป้ามันคือตุ้ยทะดำตัวนี้นะ เอาเซ่บานนี่ เป็นอะไรอ่ะนะ มันใหญ่สิไปนอนนะใช่นี่นะเริ่มใหญ่เริ่มเต็มเลยนี่นะ มึงดูมีแต่โตแต่ตุ้ย ป้า ตัวนี้แห่งตุ้ยดำเอ้ย โอ้ยบายซื่อๆก็สิตาย แพงแพงแพงลูก โอ้ย กูบ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำ จะแม่นย่าน ไปบ่ให้จับก็บ่จับ เอามาขึ้นเทิงไว้ไหม ขึ้นมาบ่ให้จับก็บ่จับ ไปละผู้ กูยังบ่ทันเฮ็ดหยังเลยสักตายล่ะ พอไก่ไปใส่ซะ
หาคุด
หาคุณอีกแหละ กินข้าวเช้าแล้วไปหาคุณน่ะ
ปัดละมัน
<laughs> มื้อนี้น่ะปั้นแล้วว่าซั่นสุปั้นก็ยังมื้อนี้นะ
คนก็ต้มบักโม่นี่
กูกับป่นก็ต้มบักโม่คือกัน
สบายดี
อ่ะสบายดีบังฮัมกะ
อ่ะทุญาปลาลุงนะแม่ลูก
อ่ะทุทุทุ
ถูกไว้ไว้ อ่ะป้งไว้ก่อนจังถูก
อันพ่อบอกแต่ว่าเจดำก็สิบ่ลงมานะมากะ3กะ4ว่าซั่น เออ
ถูกม่วนเบิ่งซะก่อน
มึงสิผูกฮอดจักมื้อเฮ้ย
มันยังหนาวแห้ง
ฮะ
โอ้ยละไปแล้วมันบ่อยากมา
เจดำผูกงัวจองจำไว้พี่น้องใจขึ้นแฮง มันไปประจักทางมา
เมื่อคืนนี่เฮ้ย เอ็งน่ะบ่ยังให้แม่
โอ้ย
ไพ่น่ะมานี่มาใส่สวนนี่ ทั้งย่างทั้งย่างทั้งเลี้ยวทั้งย่างทั้งเลี้ยว
มันคือบ่เอิ้นใส่
ก็ไปส่องมาก็หา เลี้ยวบ่อยากคือถือเสื้อ
หัว
บ่เลี้ยวลาดลงไปหน้าปัดไผ่หนึ่งอย่างอยู่ทางงัว
หัว
จัดลงไปพุ่น
เอา
สองคน
มึงก็บ่ย้านเขามาแกะงัวมึงติ
โอ้ยแกเอากสิทานมันนี่แล้ว
โอ้ยสิไปทานนะเด้อบ่ได้บุญเด้อทานไปนะ
ทานบ่ได้ข่าวว่าเขาว่าบ่ได้บุญก็สร้างมัน
มีตกลงมีสองไพ่ ถ้าไพ่ตัวนี้ถือซื้ออัก
นี่คือถือเชือกเลี้ยว
เอา
ย่างน่ะก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอย่าเขตตัวเองสิลูก
เออ ห้องบ่เอิ้นใส่สิไปทางใดกูละเอิ้นใส่ได้กูไกลไก่ปานน่ะ
นี่ย่างค่ะมาในขางอันสวนนี่
เออเอา พ่อไก่ทองไปหากบอีกแล้วท่านผู้ชม เอามาค้างถาเมียเอา มาค้างถาเมียอีกบ่โดนละคือสิมาแหละ มันก็ได้10ฮอด10บ่นี่10กว่ามื้อเลยเด้
ทิศนี่ก็ช่อง มาวันทิศนี่ก็ได้ช่องทิศ
หวานอยู่มาบังซิมดู เออ นั่นเด้ ก็ให้เฒ่ากินน้ำละวะบ่สิค้าง
พามานอนอยู่ในปีนะ
หวาน หวาน
ปะห้ามเกิดไปกินมาหุงบ่อยาก
มันว่า
พามาลงในหน้าผมมันยังปะหาคุด
มันบ่ท่วงโหลดกูบ่
มันหายกำลังพอ
มึงห้ามบ่ได้ยินบ่เสียงโหลดเฒ่าลงมา เสียงโหลดเปิดๆลงมา หึ แล้วใส่ไข่ดิ
ตรวจบ่ได้มาบ่มื้อนี้
หามันไปเฮิงเติมแล้ว
โอ้ย ถึงอีหลีนี่นะบ่ถึงเติม โอ้ยมันได้ขึ้นมาตัวหนึ่งสองตัวแล้วบ่มันเอาตัวลูกมันไปทางมันเป็นกระดาน
ขมๆแหม
มันมีแต่ในแม่ได้ตัวนี้
อ่ะทุเฮ็ดได้ถูกนะ ใส่อีแคทโทรมาอยู่บ่ หึ บางครั้งคือบ่ไปตัดผมผมยาวนะ ถามแม่มาผู้สิไปตัด จะเบิ่งหาผมนะ
มันไงว่าไปตัดผมบ่
มึงดูนะ ผมยาวเลยเด้อ
ดามตัดผมมาเลยอันหยังตัดผมเลยอันบ่ซะตัดผมแล้วบ่ซะ
ผมยาวแล้วสิส่งปัดไหลได้นี่มันสิปัดได้แล้วนะ
มันก็ว่าอย่างนั้นตัดผมแล้วบ่ตัดผมแล้วเออตัดผมแล้วบ่
บางครั้งคือบ่ลงไปหาเถา ฮะคือบ่ส่วนดำหาเถาแทกนะหาเถาแทกนะ ห้ามส่วนดำเด้อ นี่บ่
อีโบอยู่
เถาแทกกันสิเฮ็ดว่าวให้บ่จังหา หาอันน่ะอยู่หาผาอยู่ บ่มีผา ห้ามบ่อยากได้บ่ว่าวนะ ฮะ อยากได้อยู่ว่าว บ่ โอ้ยถามบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวกูสิไปเอามาหน่อยมันก่อน บ่อนอนเจ้ดำนะพี่น้องเป็นตาหนาวเป็นตาหนาว
โอ้ยเมื่อคืนนี่เป็นห้อง
เฮ้ย ลมทึด
ลงไปขึ้นห้องลงไปขับ
ไปลงลูก มันปบกูแหละมาก็ได้บ่ทันได้เฮ็ดหยังว่าให้สักตายบึ้มๆไป ใส่หมาน่ะลูก ใส่เออผู้เดียวผู้ อีเตี้ยนะต้องอีเตี้ยนะ <laughs> ตาสั่ง น่ะใส่ตัวหนึ่งเด้
ไป นุ่งไป
อีเตี้ยนะมันบ่แค่เฮามันเคย ให้อุ้ม
นุ่งไป
มันจื้อผู้เจ้านี่นะ
ต้องไปนะ
อะจุดุยจุกดุยจุกดุยจุดุยจุกดุยจุกดุย อะจุกดุยจุกดุยจุกดุย
นุ่งไป
อันนี้บ่เป็นหยังอันนี้จับก็บ่เป็นหยัง อันชุมเพิ่นนั่นจับก็สิตาย
แล้วไปหาถูกแล้วมันน่า
ใส่เกิบนะลูก
แม่เขาจับ
ก็ใส่เกิบนะ หนาวเด้ก็ เหยียบมา อุ้ยมาเตียงเจ้ดำหนาวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหัวหอยเขาจะไปใส่เนาะ
อยู่อันนั้นเฮาบ่ได้หนาวเด้อสิบอกอยู่เฮือนเฮาน่ะมันบัง
บอกเพิ่นเมื่อวานนี่
ออกไป
<coughs> แค้นมากระลงไหนเด้อแม่นะมันไปกินมาครัว ตีมันโล
ปาน้ำมันสิทัน โอ้ย ถ้ามันทันใครอยู่
เอาปล่อยนะเอาไหลไปพี่พะลงพี่โอ้ยค่ะล่ะ
โอ้ยกูเบื่อจากกองแปะเด้ อยากให้แม่อุ้มอันนี้นะอันซุ่มอื่นนะบ่ให้แม่อุ้มบ่ลูก
ขนาดขึ้นไป
บ่ให้แม่อุ้มแห้งแห้งมันแห้งนะนี่นะ แห้งมันแห้งแห้งมันแห้ง ตัวอื่นนะบ่ให้อุ้มป๊บญาติ น้อยๆบ่ลูกบ่
โอ้ยไม่เกิบนะลูก
มาพิงแดดพี่ลูก
ใช่ไหมเกิบนะ เอามาแม่ใส่ให้
เอ้ยเนาะโซอยู่งอมๆแง้มๆกันแม่ใหญ่ ดีมากโจรสิมาปล้นแม่ใหญ่มึงเมื่อคืนมึงเห็นติ2คนผู้ ข้าแต่นอนอยู่เทิงเฮือนกับพ่อ
ต้องให้ก็เป็นไปนอนนะไปกินข้าวเลย
เออ
ลงมานี่ไผ่นะ มานี่ละมานี่ไปนี่นี่
นี่ไปนี่
เออ
หักบ่ได้เว้าได้ยัง
ก็จองเบิ่ง
เสียงโทรทัศน์มันก็อ้อมๆอยู่
มากะเห่า
เออผู้ใดเฮ้ย มาก็สิบ่สร้างไล่เพิ่นเฮ้ย
บัดเดียวไปทางลุมผัดเห็นไผ่ย่างสอดผู้เลย ก็ขึ้นไปหันไผ่นะ
เออ เออ
จองไผ่
ว่ามาก็บ่หุบเพิ่นเนาะ
มากะเห่าโอ้ยมาสองตัวเนาะ
เจ้ดำเลี้ยงมาหน่อย4โตพี่น้องของเฮาน่ะ2อยู่หลุมเนาะ
นอนเอง
ฮะ
แม่สินอนเอง
ออกนอนเอ
มา
ง
สินอนเอง
นอน
กี้คือบ่นอนซะบ่
นอน
กูมานั่งแล้วมาอยากนอนเฮ้ย เอา นั่งลงดีๆ
นอน นอน นั่น ออกกันนั่น
โอ้ยเจ้าหนังกะตีลังกาหั่นน่ะ อ่ะนอนดีๆสิกวาย เฮ้ยกูบ่อยากเห็นคนสิตีหน้าถูบลงเด้ ป้ามือน่ะ <laughs> ไหลมาไหลฮะเรื่องตะเป โอ้ย หนาวใหม่เลย มักโมโอ้ยมักโม่น่ะกำลังสิอันน่ะบัดหนาวใหม่ล่ะ มันกำลังสิลามเครือตัวมันกูดนะ
ไปส่อมึง
กูดเบิด
ชวนอันพ่อใหญ่เปบ้านนี่
กูดเบิดไผ่ ผู้ดำดำมันย่านดำผู้
ลูกสาวเพิ่นว่า
ใกล้ๆไปอุ้มมาผู้
เฮาว่าปลูกหมากพริกนะมันจังไดกินผาจากปลูกหมากมาโอ
อืม ไปอุ้มมาผู้
เพิ่นได้กบสองตัวเพิ่นลงว่า
เออลงแถวนี้
ลงกับแม่
พ่อไก่ทองน่ะไปแต่เช้าพุ่นพี่น้อง
ก็ได้เขียนได้เฮ้ยเขาคือ
ปั่นข้าวแล้วว่าซั่นกูก็ต้มบักโม่น้อยเฮ้ยหวานเนาะบักโม่น่ะแซ่บ
นี่นะมันก็ยังกิน
เออแซ่บบ่ได้ว่าห้ามแซ่บบ่บักโม่น้อยน่ะ ฮะ บ่ อ่ะนอนนอนเฒ่าสิกวาย เอาหัวลงเอาหัวลง แค่โทรมาอยู่บ่มื้อนี้น่ะ ฮะ บ่ แค่โทรมาอยู่ เฒ่าแล้วมันเริ่มเว้าเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าเป็นกว่าเก่า
มาอุ้มนำ
มาอุ
อ่ะ น่ะอยากลุกเด้อบัด
ไปมาอุ อ่ะไปมาอุกับไปมาอุ
ไปอุ้มมาลูกไปอุ้มมามาน่ะ มันอยู่ในตีนรถไถน่ะ อยู่ในตีนรถไถเล็กนะ
รถไทยรถจักรรถจักรเบิด
ตีนรถไถเล็กเด้อสังกะสีเด้อเด้อ
ดำดำรถไทยรถไทย
เตะสังกะสีนะฮะ เตะสังกะสีเด้อเด้อ โอ้ยกูมึนตีนนะมึงเด้
พี่มันมาพี่เลยลูกพี่
อะโกยอีเตี้ยหานาสู มันสิใหญ่บ่ดำมึงวะ
ยังไง มาบ้านนี่
มันย่านกูอ้าวมึงดูน่ะความย่านนะพี่น้องผู้เจ้าบ่ทันเฮ็ดหยังให้นะ
เอาลงมาบ้าน บ่ได้เอามาส่ง เอาลงมาเมื่อวาน
ตุ้ยแห้งอันนี้ลูกอีสานม ต้องใช้บักด่าแน่ๆเลยนี่ สีบักด่าเลย อุ้มมาลูกอุ้มมา
กินข้าวแล้วเขาไปนอนเต็ม
ขี้โง่กระดอนะผู้เจ้าบ่ทันเฮ็ดหยังละให้งางอักเลย
เขาก็อุ่นเลยเนาะเขานอนสี่โต
เอามาลูกเอามา ใช้ตัวหนึ่งเด้ ตัวหนึ่งเด้ เอามาพี่ อยู่กับแม่ใหญ่งอมงอมแงมแงมใช้ตัวหนึ่งได้ปะหามา มึงใส่แป้งอยู่นี่ บ่แม่นตัวดำตัวหนึ่งนะลูกตัวแบบนี้นั่นตัวแบบนี้นั่น ไปเอาตัวแบบ
ไปเบิ่งดูจะบอกมันนอนนะ
ไปเอาตัวแบบนี้มานี่
ไปเบิ่งดูจะบอกมันนอนนะลูก
ตุ๋ยแห้งอะไรเนี่ย <laughs> เอาหัวค่ะ
บ่มี
บ่มีมันไปไสซะลูก มันไปไสซะ มาพี่เตี้ยเอ้ย ของกูว่าปล่อยแล้วบ่ลองให้บักไข่นำเบิ่งงัวน่ะ
มันจะขึ้นทางเหนือ มื้อน่ะพอมื้อมันสิไปมื้อที่สองน่ะพอบักไก่ไปหาคุณน่ะเห็น มันแซ่ขึ้นทางข้างอันสวนมันแม่ประขอหัน
สิผูกไว้อยู่นี่โยมันสิตายซะแล้วเหลือแต่กระดูกไปแล้ว
ตายก็กินสวนเด้อเจ้เอ้ย
<laughs> ฮิวไปเวียนหากันคุณพี่คนสวยบาดนี้กันงัวตายแล้วกินซอยหน่อยเด้อว่าซั่น คุณพี่
เอาเฮ็ดได้แต่กันป่วยผัดไปนอน
เออ คุณพี่เอ้ยเจ๊ดำมันว่อนหาคุณพี่ว่าซั่น มันปล่อยไปนอน หาฮูลาตาตีจนบ่ได้นอนเลยจนน้อนบ่หลับผู้เจ้าก็ได้
โอ ย หมู่ไปทำบุญทำศีลก็จนบ่ได้ไป
คุณมามา เอ็งคุณมา
ว่าก็แม่ตาว่าจักสิไปจังได๋ว่าคันสิไปผัดห่วงงัวก็เลยบ่ไปเลยไปหางัวซะว่ะ
อ่ะ ว่านได้เพิ่นมาเพิ่นมาเอาผัก
เพิ่นมาพักนะมา เพิ่นเอาผักหอมมาให้อัน <coughs> ลูกสาวหลาน
โอ้แก๊บแก๊บ
อะโกยมึงดูนะ
ลกมาแต่หน้า
โอ้ยหำเอ้ย เอาเอาเอา เจ้ากระตก
งัวปัดปล่อยค่าเชือกเนาะคันบ่ปล่อยค่าเชือกไปเขาไล่มามันปัดเฮ มันผัดบ่ให้จับ